ตั้มเดอะสตาร์ฟาดไม่ยั้ง เหนื่อยจนจะตายตื่นมาก็หายไม่มีแดก จนจะตายเห็นในข่าวทุกวัน กลายประเด็นร้อนบนโลกออนไลน์ไปซะแล้วสำหรับการลุกขึ้นมาโพสต์ข้อความวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลผ่านทวิตเตอร์ แอทตั้มเก้า underscore วราวุธโดยนักร้องหนุ่มอารมณ์ดีตั้มวราวุธโพยิ้มหรือตั้มเดอะสตาร์ซึ่งเนื้อหาของโพสต์ดังกล่าวเป็นการตั้งคำถามเกี่ยวกับประเด็นวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่มีเนื้อหาใจความว่าถามได้ไหมในฐานะเพิ่งโอนจ่ายภาษีไปเอาเงินไปไหนผมอาจตกข่าวแต่ส่วนใหญ่ที่ได้ข่าวไปซื้อเรือดำน้ำเครื่องบินเคารพกับใครเขาจะสู้กับใครทั้งโลกสู้กับโควิดกันหมดวัคซีนขาดได้ยังไงครับแล้วได้ตัวประสิทธิภาพไม่ดีด้วยผมควรได้รับคำชี้แจงหน่อยนะไม่ใช่มายืนขายขำแฮชแท็กนะจ๊ะพ่อมึงสินอกจากนั้นแล้วตั้มเดอะสตาร์ก็ยังได้โพสต์ทวีตเพิ่มเติมว่าเหนื่อยจนจะตายไม่ค่อยมีหรอกตื่นมาก็หายไม่มีแดกจนจะตายมีให้มึงเห็นในข่าวทุกวันแฮชแท็กนะจ๊ะพ่อมึงสิและวาดภาพชูสองนิ้วที่มีข้อความภาษาอังกฤษล็อกดาวน์เป็นฉากหลังก่อนจะติดแฮชแท็กทิ้งท้ายแฮชแท็กนะจ๊ะแฮชแท็กนะจ๊ะพ่อมึงสิซึ่งก็ทำให้ชาวเน็ตเข้ามารีทวีตและกดไลค์กันอย่างต่อเนื่องขอขอบคุณข้อมูลภาพตั้มเก้า underscore วราวุธภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอท คอม ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ